สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประพันยดาแก้วพิทักษ์ ชั้นป.3/1 เลขที่ 28 ค่ะ วันนี้หนูจะมา สาธิตการปลูกตะไคร้ไว้รับประทานเองนะคะ ของของเราวันนี้ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ดินค่ะ แล้วก็กระถางของเรานะคะ อย่างแรก นำดินค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้มากๆค่ะ แล้ว ให้คิดว่าน่าจะพอแล้วค่ะ ก็ แล้วหลังจากนั้นก็ขุดหลุมค่ะ แล้วก็นำตะไคร้ของเรานะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะว่า ดินของเราพอแล้วยังให้ มันถึงกระถางตรงนี้นะคะ ให้มันเยอะ ถ้ายังไม่พอก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าวางเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปไว้ที่ที่มีแดดบริเวณบ้านนะคะ นี่นะคะ พอเราก็นำออกมา วางไว้บริเวณบ้านแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปนำน้ำ มาใส่ ในตะไคร้มาใส่ในกระถางที่มีตะไคร้อยู่นะคะ นี่นะคะ พอเรานำกระถาง มาไว้บริเวณ ที่มีแสงแดดแล้วนะคะ เราก็นำน้ำใส่ลงไปในกระถางให้สม่ำเสมอไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ แล้วบัวรดน้ำที่เราใช้รดนะคะ ก็หาขวดพลาสติก มาเจาะรูตรงฝานะคะ แล้ว พลาสติก ขวดแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นขวดแบบนี้ แล้วก็เทใส่ ตะไคร้ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็รอตะไคร้ให้โตนะคะ สวัสดีค่ะ